แกงแค่หอยใส่ข้าวคั่วครับโอ้โหหมานตึงคือครับพ่อแม่พี่น้องมายอกนะครับสูตรเหนือบ้านเฮาครับฮักกระจูบบ่ฮักกระจูบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเนื้อหอยตัวใหญ่หวานหวานครับรสเข้มข้นครับผมมาดูสูตรและวิธีทำในคลิปครับผม
สวัสดีครับวันนี้โอจะมาแกงแค่หอยใส่ข้าวคั่วนะ นี่หอยนี่โอเปิดหน้าแล้วนะครับเนาะ หกกลเปิดหน้าออกหมดละนะครับโอ้โหแกนใหญ่ๆครับดู เกียนมันบอกเด่นสีนะครับเนอนี่นะ นี่มีผักแกงแคนะครับเด้อแกงแคแบบเหนือๆสูตรของไอ้โอครัวเมืองเหนือนะครับผมผักก็มีหลายอย่างหลายอันเนาะเอาเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันต่อเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
เรียบร้อยครับแกงแค่หอยนะครับใส่ข้าวคั่วสูตรเหนือบ้านเฮานะครับโอ้โหไอออกหลวงลงหลวงครับเนื้อทางไหนหวานหวานครับพ่อแม่พี่น้องมายอกมันตึงคือครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ไอออกลงลวงนะครับ ยังคือขนาดครับอ๋อกระดดดดดดด จำจำก่อน เป็นเหมาะ อืม เหมาะ เยี่ยม ข้าวคั่วจะอัดหน้าหอยแน่นเลยนะครับเหมาะนะ จูบเนี่ยจะจุดต้มมากันเฮ้ย แน่นเกิน แน่นมากๆ